ร้านนี้มีชื่อว่ายำนัวครัวลับย่านบางเขนนะคะร้านนี้เนี่ยเขาเคยมารายการเราแล้วนะแล้วเคยชิมแล้วแซ่บมากๆเลยจุดเด่นนะคะคือเขาทำปลาร้าเองเป็นปลาร้าโฮมเมดนะคะซึ่งต้มเองคิดสูตรเองไม่เหม็นทำให้ใครที่ไม่เคยทานปลาร้าเนี่ยทานแล้วจะติดใจแล้วก็สามารถทานได้นะคะร้านนี้เขาอยู่แถวๆนี้พี่หยำ
ครับผม อืม อืม
มหาวิทยาลัยเกษตร
โอ้ช่วงที่ผ่านมานักเรียนออนไลน์อ่ะ
แต่ตอนนี้ ถูกต้องเขาเรียนออนไลน์แล้วทำไงอ่ะไม่มีคนเลยค่ะ
เงียบเหงาเลย
เงียบไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ท้อเขาจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิดแบบนี้เขาจะปรับตัวยังไงลองไปฟังเขาดูค่ะ
อืม
นุ่นนะคะจากร้านยำนัวครัวลับย่านบางเขนค่ะ ร้านยำของนุ่นนะคะจุดเด่นก็คือร้านของเราอะค่ะเป็นปลาร้าโฮมเมดนะคะก็คือทำการต้มเองอะค่ะโดยสูตรของเราจะเป็นสูตรที่นัวนะคะแต่ว่าไม่เหม็นโหน่งนะคะเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะคะสามารถทานปลาร้าได้ค่ะแล้วก็รวมถึงคนที่ไม่ชอบปลาร้าก็สามารถที่จะลองได้นะคะถามว่าในสถานการณ์โควิดอะค่ะ ทางร้านได้ผลกระทบอะไรบ้างเนื่องจากร้านของนุ่นนะคะเป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่ง 100%เลยก็คือเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะเป็นนักศึกษาค่ะแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ค่ะน้องๆมีการเรียนผ่านออนไลน์นะคะก็คือลูกค้าหน้าร้านก็คือจะหายไปทั้งหมดประมาณ 90% เลยค่ะทำให้ยอดขายของเราอะค่ะก็ลดลงค่ะซึ่งวิกฤตตรงนี้ค่ะนุ่นก็มีการได้ทำตัวน้ำยำสำเร็จรูปนะคะออกมาจำหน่ายนะคะโดยที่ลูกค้าค่ะสามารถที่ จะไปเติมมะนาวแล้วก็พริกเองได้ที่บ้านนะคะถ้าหากสนใจตัวน้ำยำของนุ่นนะคะสามารถสั่งซื้อได้จากเพจยำนัวครัวลับย่านบางเขนค่ะหรือสั่งผ่าน Shopee ได้เลยค่ะก็คือจะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะหรือจะทำการสั่งผ่าน ตัวแอปพลิเคชัน Delivery นะคะไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Robinhood แล้วก็ Gojek นะคะคือตรงนี้ทางร้านได้รองรับความสะดวกให้กับลูกค้าไปแล้วค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ร้านถัดมาค่ะ
อันนี้เป็นร้านขายข้าวหมกที่ดังมากปกติแล้วคือต้องต่อแถวต่อคิวนะฮะเป็นร้านที่มีแบบแฟนคลับลูกค้าหนาแน่นมากนั่นก็คือร้านบังดี้นั่นเองนะครับครั้งที่แล้วนี่โอ้โหต้องแย่งกันกินเลยอร่อยมากนะครับเสน่ห์และความพิเศษของเขาคือเป็นร้านข้าวหมกที่เขาผสมเครื่องเทศหลากหลายและเขานะครับใช้หญ้าฝรั่นนะครับเป็นหนึ่งในเครื่องเทศด้วยซึ่งร้านเนี่ยมีเมนูอาหารหลากหลายอร่อยถูกปากมากๆแต่อยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยออฟฟิศ
ใช่ อืม อืม โอ้ my god หมายความว่าช่วงโควิดแบบนี้
Work from home
มนุษย์เงินเดือนหายไปหมดเลย
เขาได้รับผลกระทบหนักมากจนต้องปิดร้านไปถึง2เดือน
โอ้
แต่ล่าสุดบังดี้บอกว่าผมจะไม่ยอมแพ้
เขาทำเสียงนี้เลยใช่ไหมคะ
อยากรู้ว่าเขาทำเสียงงี้ไหมไปดูครับ
จากร้านข้าวหมกบังดี้ข้าวหมกกุ้งแม่น้ำนะคะ หรือ chicken biryani นะคะ ข้าวหมกไก่สามสีนะคะ ร้านเรา ตั้งอยู่ที่ถนนพญาไทนะคะ ติดกับ ครัวกรุงเทพตรงข้ามกับกรมปศุสัตว์นะคะ ร้านเราได้ผลกระทบ ทางโควิดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะร้านบังดี้ปิดมา2 เดือนนะคะ ก็เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราอยู่ถนนพญาไทซึ่งมีล้อมรอบด้วยออฟฟิศต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ว่า ลูกค้า work from home บังดี้ก็เลยต้อง work from home ก็คืออยู่บ้านเปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีลูกค้า ตอนที่เราหยุดไปเนี่ยนะคะ เราก็จะทำทางขายทางออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกค้า ที่สนใจมาสั่งซื้อบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากเหมือนเราเปิดร้านปกตินะคะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะ เชิญชวนให้ทุกคนมาทานอาหารที่ร้านบังดี้ข้าวหมกกุ้งแม่น้ำนะคะ เพราะว่าร้านเราเปิดแล้วเปิดบริการแล้ว แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านบังดี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ 089 นะคะ 7913785 นะคะ Facebook ก็คือบังดี้ข้าวหมกกุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็ LINE ก็จะเป็น LINE ของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นเลยนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามาช่วยกันมาอุดหนุนร้านบังดี้ก็ มีกำลังใจแล้วก็สามารถจะสู้กันต่อไปนะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสู้กันไปอีกนานแค่ไหน แต่ก็ขอให้ลูกค้ากลับมาทานอาหารที่ร้านเหมือนเดิมเราก็ทำให้ ดีที่สุดนะคะ
เอาให้สีให้เผ็ด